แทงน้ำปูนรั่วซึม น้ำไหลทะลักออกมาเป็นรูแบบนี้ ไม่จำเป็นต้องเอาน้ำออกจากแทงให้หมดก่อนซ่อมก็ได้นะครับ ซ่อมได้ง่ายๆด้วยซีเมนต์แห้งเร็วของจระเข้ครับ น้องเข้สามารถอุดน้ำรั่วแบบเฉียบพลันแห้งไวทันทีเซตตัวไม่ถึงหนึ่งนาที ห้ามผสมเยอะนะครับ ผสมเท่าที่เราจะใช้ ไม่งั้นจะใช้ไม่ทันหมดแล้วแข็งก่อน หลังจากเราผสมน้องเข้จนเข้าที่แล้ว ก็ใช้เกียงปาดตามรอยรั่วได้เลยครับ บางจุดที่น้ำไหลแรงมากๆ เราก็ใช้เกียงกดทิ้งไว้ประมาณ สิบห้า วิ จะทำให้ซีเมนต์แห้งเกาะติดได้ดียิ่งขึ้นครับ ช่วงท้ายของรอยแตกร้าวแรงดันน้ำจะสูงครับ แนะนำให้กดน้องเข้ทิ้งไว้ สามสิบถึงสี่สิบ วินาที กดค้างไว้แบบนี้เลยนะครับ จนกว่าน้ำจะหยุดไหล สรุปใช้ได้จริงนะครับ แห้งเร็วซ่อมรอยแตกร้าวได้ดี อุดรูรั่วตอนน้ำไหลแบบเฉียบพลันได้แบบเหลือเชื่อจริงๆครับ เพื่อนๆสนใจลองกดที่ตะกร้า